นั่งได้อีกค่ะ ไม่มีปัญหาเลย ไม่มา เออ รถครอบครัวอเนกประสงค์ MU-7 สามจุดศูนย์ Primo เกียร์ออโต้ปี สองพันเจ็ด สายลมบอกก่อนนะ อ้าวทำไมไม่ดูหน้ารถ จะดูทำไมมันก็เหมือนเดิมแหละ แต่สายลมอยาก present ด้านในว่า รถเจ็ดที่นั่งนะ วางข้าววางของได้ แต่เบาะแถวที่สามพับได้ไปข้างหน้าได้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพื่อว่าเวลาเราไปเที่ยวใช่ไหม เราปูเสือกินกุ้งกินข้าวข้างทาง ชมนกดูไม้ได้หมดเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าข้อดีของคันนี้นะ ซูมเข้ามา ที่ใส่น้ำกาแฟขวดนม อีกอย่างหนึ่งสายลมบอกเลยนะ ช่วงนี้เทศกาลปีใหม่สงกรานต์กำลังจะมา ถูกไหมคะ เราพาครอบครัวพาที่คนที่คุณรักไปเที่ยว ไม่ต้องมาเออเรามาเที่ยว คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ไปนั่งไปด้วยกันเลยเจ็ดที่นั่ง วางข้าววางของได้ล้อสายลมรุ่นนี้น่ะ ส่วนมากจะเห็นแต่เกียร์ธรรมดาโอ้ย my god อันนี้เกียร์ออโต้ค่ะ MU-7 สามจุดศูนย์ Primo เกียร์ออโต้ปี สองพันเจ็ด โอ้โห สายลมมันใช่เหรอ ใช่สิคะ นี่ยังไม่บอกราคานะ ตาไฟสองข้างขัดเงาให้เรียบร้อย ราคาแค่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท มันจริงเหรอ จริงสิคะ ไม่ใช่เรื่องธรรมดา ต้อนรับปีใหม่เลยกับ MU-7 สามจุดศูนย์ Primo เกียร์ออโต้ปี สองพันเจ็ด สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท